สวัสดีค่ะ ช่องคาหนึ่งนิดใบสุรินนะคะ วันนี้เราจะมาหัด สอนห่อของขวัญกันนะคะ ที่เป็นของขวัญลอยปะที่กระดาษไม่พอนะทำกล่องสุ่มกันนะคะ
ไก่หายไปไหน
ใส่ไปแล้ว เมื่อกี้ เทปหายเลยมาตัดต่อใหม่นะคะ เด็กๆเอาใหม่ไม่เป็นเป็นไรอ่ะน้องไอรินจับไว้ค่ะลูก เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธี การทำตัดปะกล่องของขวัญนะคะ อาจับไว้ตรงนี้หนูลูก อาเทปมาตัด อืม แล้วเราก็จะติดตรงนี้ เอาลูกจับไว้ นี่จับตรงนี้ค่ะ อ่า นี่นี่นี่ น้องไอริน จับกรรไกรวางไว้ก่อนลูก เอากรรไกรวางไว้ก่อน จับสองมือค่ะ โอเคเอามาตัดค่ะ นี่ตัดตรงนี้ค่ะ โอเค แล้วมันก็จะเป็นช่องโหว่อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม เออ เด็กน้อยอาจจะบอกว่า อุ๊ย ต้องทำยังไง ทำไม่ได้ อย่างเงี้ย เราก็มาตัดส่วนที่มันยาว
ลูกโบ
เออ
ลูกโบ อสิน
เออ เราก็มาตัดกระดาษตรงนี้ออก
ลูกบอสิน
เรามาตัดตรงส่วน
แค่ตรงนี้ จะเอ๋
เนี่ยค่ะ กระดาษเศษตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ตรงนี้พอดี เห็นไหม เอาจับกล้องให้แม่ น้องเขาจะได้เห็นภาพ เนี่ย มันก็จะเป็นกระดาษที่เราตัดออกรอบแรก แล้วเราก็มาเทียบกับตรงนี้ให้มันเสมอกันนะคะ เด็กๆ เนี่ย มันก็จะได้พอดี เห็นไหม มองดีๆลูก ไอริน จับให้มองให้มันเห็นนี้ เออ อ่า มันก็จะพอดี น้องน้องน้องก็ตัดตรงนี้เลยค่ะ ตัดตรงข้างเลย อ่า โอเค โอเค จับไว้นะคะ คนเก่งของแม่ แล้วเราก็เอาเทปมาติดรอยปะนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวนะคะ
เสร็จยังแม่
วางก็ได้ลูก น้องไอรินเขาไม่ค่อยชอบจับกล้อง
ละออยไม่เปื้อนพื้นไหม
เนี่ย ก็บอกว่าอย่าเล่นให้มันเปื้อนพื้นสิลูก ไปเอาทิชชู่มาเช็ดเร็ว เด็กก็เล่นสีค่ะนี้ เอาทิชชู่ไปให้พี่ออมสิน อย่าทำเลอะพื้นนะออมสินนะ อ่ะไอรินมาจับกระดาษให้แม่ลูก จับตรงนี้นะคะ อ่ะ จับไว้ แล้วก็เอาเทปเนี้ยนะคะ ติดรอยปะเลยเด็กๆ น้องไอรินจับดีๆลูก จับสองมือค่ะลูก จับสองมือค่ะ แม่บอกหลายรอบแล้วเวลาจับของให้จับสองมือ กรรไกรอย่าเพิ่งไปจับลูก เออ เนี่ย จับสองมืออย่างนี้ สอนนะ เด็กมัน เด็กบางทีเขาไม่ค่อยเข้าใจ อ่า ติดเลยค่ะ ติดรอยปะนะคะ กรรไกรมาเตรียมตัด อ่า ตัดเลยลูก อ่า โอเค จับอีกอันนึงค่ะ แล้วก็จะมีรอยปะอีกอันนึง จับไว้ อ่า ติดตัดเลยลูก อ่า เดี๋ยวแม่จะให้น้องๆเห็นภาพ นี่ค่ะ แล้วรอยปะ รอยโบก็หายไป เห็นไหมคะ เด็กๆ อ่า รอยโบก็หายไปนะคะ แล้วเราจะมาดูวิธีการพับกล่องของขวัญนะ แล้วพอเราปะอย่างนี้เสร็จแล้ว เนี่ย อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะเป็น
แล้วเราก็
เราก็พับตรงนี้นะคะ พับอย่างนี้เลยค่ะเด็ก
แม่เทปเกือบหมดแล้ว
ๆ เออ ไม่เป็นไร แล้วเราก็พับไว้ก่อนเนี่ย เราพับไว้ก่อน แล้วเรามาทำข้างบนนะคะ เด็กๆ
เดี๋ยวหนูไปเอาเทปมาให้อีก
ถ้ามันยาวเกินไป เรากะดูแล้วมัน มันเหมือนเกินนะคะ เราก็ตัดออกประมาณครึ่งนิ้วพอ ตัดเลย ตัดครึ่งนิ้วพอนะคะ เรามาทำคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำกล่องสุ่มห่อของขวัญให้เด็กน้อยนะคะ ในนี้ก็จะมีเป็นเสื้อนะคะ แล้วก็จะมี
แต่มันต้องไม่เห็น
เราต้องไปเอาลูก แล้วก็จะมีเสื้อแล้วก็มีเงินให้เด็กนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราตัดไปครึ่งนึง ครึ่งนิ้วแล้วนะคะ แล้วเราก็พับเลย พับตรงกลางก่อนนะคะ พับตรงกลางนี้ก่อน แล้วเราก็เอาอย่างนี้เลย เนี่ย ทำรีดให้มันเป็นมุม มุมเหลี่ยมนะคะ รีดอย่างนี้ เนี่ย รีดขึ้น อ่า แล้วเราก็จะได้เป็นมุมสามเหลี่ยมสวยงาม สวยงามนะคะ จึ๊บ พอดีเลย เห็นไหม เด็กๆก็จะได้มุมอย่างนี้เลยค่ะ สวยงาม สวยงาม อ่า เทป เราก็ติดเทปเลยค่ะ ออมสินลดเสียงโทรศัพท์หน่อยค่ะลูก เดี๋ยวนะคะ หามุมก่อน ปีหนึ่งทำให้เขาครั้งหนึ่งนะคะ เราก็หาทำที่มันเป็นแบบ
ลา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 
อ่าเสร็จแล้วค่ะ ตัดเลยค่ะลูก ตัดเลย เสร็จ อ่า อีกอันนึงค่ะ เสร็จ อ่า ข้างนี้เอาเหมือนกันเลยค่ะ
เปรี้ยวเลย
ตัด ตัดออก
ไม่จะเปรี้ยวเลย
ครึ่งนิ้วเลยค่ะ เอานิ้วหนึ่งเลย เพราะว่าอันนี้จะยาวหน่อยเนาะ
ตกใจหมด
ตัดออกเยอะหน่อยนะคะ น้องๆ อ่า ตัดเลยค่ะ เราตัดให้ขอออกเยอะหน่อย มันก็จะประมาณนี้ เออ อันนี้อาจจะไม่เสมอกันหน่อยเนาะ เพราะกระดาษมัน จะเสร็จแล้วค่ะ อ่า โอเค ทำแบบเดิมเลยค่ะ รีดให้สุดนะคะ แล้วก็จะได้มุมสามเหลี่ยมพอดี อ่า อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เพราะเด็กน้อยเอากระดาษไปเล่นกันจนยับหมดแล้ว อ้าว เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอามาเทปใส
จะใส่เนี่ย
แล้วเราก็ติดเลย อย่าทำหกนะลูก เอามานิดเดียว
เอามาเยอะเลย
ไปเทออกลูก
ได้แล้ว
จับไว้อ่ะ ตัดเลยค่ะ
ตัดค่อยๆหน่อย
เออ
ให้มันเหลือนิดเดียว
ข้างนี้ด้วย อ่า เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ได้ของขวัญกล่องสุ่มเด็กน้อยสองอันค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็อีกอันใหญ่
อันนี้จะไม่มีเทปพอนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ฝากกดติดตาม
กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาชมใหม่
บ๊ายบาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย